ปลามันแล้ว
ปลานิ่น
สายอยู่โอ้สายอยู่ครับขึ้นหัวแล้ว เอาเจละสามครับ
ปลาทอดครับ
ปลาสอยมาแล้วครับ ไม้แรกครับนี่เป็นจังสี่แหละครับเป็น โอเคครับสุกแล้วครับ สวัสดีครับพบกันอีกเทื่อครับกับสามสอหาอยากหากิน ครับวันนี้สามสอกันมาตกปลากันนะครับอยู่ที่อำเภอวิหารแดงนะครับ เป็นหมายธรรมชาติครับ กับมื้อนี้กับมานํกันสามคนครับกับมีพานวสุแล้วก็พานสอครับเพิ่นก็ ตั้งในน้ำโอเคครับ มาเบิ่งมาลุ้นซอยกันครับพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมีผลงานพอโตกันบ่ครับ มาลุ้นไปนำกันเลยครับ เนี่ยลองสั่งมาเทียบเบิ่งครับเป็น เหยื่อปาล์มเหยื่อตกปลาครับสั่งมาลองเบิ่งครับ สั่งมาจากเพจเพจนี้นะครับเพจที่ขึ้นให้นี่ครับ เป็นตัวเกี๊ยวนะครับตัวเกี๊ยวก็จะเป็นมันหมูมากะทิแล้วก็เป็น เม็ดโฟมนะครับเม็ดโฟมใส่หน่อย มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง ส่วนไม้ก็จะเป็นไม้สิแหละครับเป็นไม้ธรรมชาติครับตามแบบนี้แหละครับ อันนี้ มาเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้พอโตบ่ครับ
ครับพี่น้องครับ
ปลามันแล้ว
ปลานิ่นตัวแรกครับ
ใส่นี่ครับใส่กำลังไปแห่งครับ ติดตามผลงานครับมื้อนี้พี่น้อง นี่ปลาไออีกตัวนึงพี่น้อง ปลาหยังบุครับพี่น้องเนี่ย ทีมงานมาอุจักครับ หน้าหน้านักตกปลาฝากคอมเมนต์แนะนำทีมงานได้ครับทีมงานมาอุจักครับว่าปลาอีหยังครับ มันเป็นตาแดงๆครับแล้วมีจุดเดี๋ยวมาปลานิ่นครับพ่อแมนครับ
มันก็ได้ครั้งแรกเลย
นะ
ว่าจะได้ครั้งแรกครับผม
มาแล้วครับไม่อีกตัวนึงนะครับ
โอ้ปลานิ่นเขาครับผมแล้วนี่เป็นไส้นี่แหละครับพี่น้อง
นี่ครับปลานิน เริ่มเริ่มเริ่มอัพไซส์ขึ้นมาแล้วครับ
ไฟไงกันมาอย่างน้อยครับผม <laughs> เราดึงแห้งเติบอยู่ครับ ใส่ขนาดไหน สายยุโอ้สายยุครับขึ้นหัวแล้ว โอเคโอ้ใส่สวยๆครับสวยๆครับ
มาแล้วครับ โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วแตกแตกแล้วพี่น้องแตกแล้ว
เอาโอเคครับขั้นสอนมาแล้วครับแต้มหนึ่ง นะครับเก็บเก็บครับเก็บเก็บ โอเคครับผม
ผมบอกแล้วว่า อ้าวน่าสอ
เอาละครับปลานิ่นมาหนึ่งครับ
ครับผมใส่สวยๆครับ สายอยู่สายอยู่ โอ้ใส่ขึ้นก็สวยอยู่ ลงกันลงนี่แหละ
ปลาสอยครับพี่น้อง ตัวสวยๆอ้วนๆครับ ปลาสอยมาแล้วครับ ใส่สวยๆครับ มากแล้วครับ
ไม่ครับมาทอดครับ ปลาทอดครับ
อ่าเป็นพวนเลยครับ ตะไคร้ครับใส่ปลาทอดครับปลาสอยปลานิ่นมา มาร่วมกันครับ
เออ
ตะไคร้มาแล้วครับพี่น้องเอาเจละสามครับตะไคร้นี่ตะไคร้นี่ม้วนๆเลยครับพี่น้อง
ไอ้ดิวถึกใจไอ้ดิวแล้วกันว่า
เอามันปลานั่นอีกแล้วบ่
เออ
มีจุดน่ะ
ตอนนั้นได้แล้วบ่ ครับไม่แล้วครับ ไม่แล้วครับ ปลาทอดไม่แล้วครับ งานใหญ่ใจต้องนิ่ง ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่ง ไม่แล้วครับปลาทอดครับ มาแล้วครับปลาสอยครับตัวงามเลย
สิย้ายไม้แล้วครับพี่น้องเป็น ปลาเงียบๆครับเดี๋ยวเขาย้ายไม้ครับเบิ้งสรุปผลงาน ไม้แรกครับ มีเป็นจังซี่แหละครับเป็นปลานิ่น
อันนี้น้อย
ปลานิ่นหน่อยยังพ่อใส่แบบเดียวนี่แหละครับสวยๆนี่ครับผม ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอีก ไม้ต่อไปเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องไม้ที่สองครับที่มาลงครับ สภาพไม้ นี่นะครับ แต่ว่าเงียบๆครับพี่น้องมาลุ้นเบิ่งน้ำกันต่อไปครับ มันเป็นเงียบๆครับ ลงไปได้ประมาณยี่สิบนาทีแหละครับยังเงียบอยู่
โอ้ยเดี๋ยวมันอยู่
มาเบิ่งครับพี่น้อง มาลงแล้วไม้หนึ่งครับพี่น้อง อ่าบ่กินครับแต่เห็นขึ้นแน่อยู่ครับไม้นี้ ก็เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่เก็บเบ็ดเก็บหยังแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เก็บเบ็ด เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็เหลือเหลือไว้สองหลังครับกำลัง ตีปลาสวายครับก่อนกลับบ้านครับ เดี๋ยวมาลุ้นใส่กันครับพี่น้อง ตีสองขั้นครับ เห็นพอดีเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วเห็นปลาสวายขึ้นหลายครับก็เลยลองตีเบิ่งจักอีกจักชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้อง มาติดตามผลงานครับที่พ่อบ่ ลุ้นซอยกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องเดี๋ยวเก็บของเก็บหยังกลับบ้านกันแล้วครับวันนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานสามสหาอยากหากินให้ได้มีกำลังใจคลิปต่อไปในเด้อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกลับบ้านครับ ไป ครับผสม
นี่ครับพี่น้องปลาสมที่เฮ็ดไว้ครับ มื้อนี้ได้เวลาเอามา เฮ็ดกินลองเบิ่งแล้วครับ เดี๋ยวที่ ปิ้งผสมนะครับ เป็นปิ้งห่อใบคาครับ อ่ะครับพี่น้องนี่ปิ้ง เฮ็ด
สมีเนาะ ที่ยังไง
เอาพอแล้วมั้งเอาอีกตัวก็ได้ตัวก็ได้มันห่อได้ป่ะสั่น
ได้
อ่ะอีกตัวก็ได้ครับพี่น้องนี่ละยานบ่อิ่ม <laughs> นี่การยานบ่อิ่มครับผม ครับ ครับ วันนี้ก็ดี ห่อคาเข่าห่อแล้วก็หนีบ เอาคาปกครับเอาใบคาปก
เออ
อันนี้ก็ดี
ปวดแขนสัก
ห่อห่อแล้วก็ดีเอา หยิบลงเลยครับ
ครับมีแต่ไปเอ นั่นนะมีแต่ใบตองกัน กล้วยหอม
นี่แหละครับห่อใบคาก็ที่นะครับเดี๋ยวจะกะทิปิ้งต้องไฟเลยครับบัดนี้ พันสอก็นั่งย่างปลาดุกดูครับนี่สิลาบปลาดุกมื้อนี้ นี่ครับผมปลาดุก
นี่จะต้มหัวน้ำปลาแดก ล้วน
แล้วเพิ่นก็จะเอาบักเขือคืนครับมาย่างให้มัน ถือไฟครับแล้วเพิ่นจะเอาไปลาบใส่กันกับปลาดุกครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งสูตรลาบบ้านๆครับพี่น้องมื้อนี้ ครับนี่ได้ปลาดุกมาหลังจากเขาย่างปลาดุกมา แล้วย่างให้มันน้ำเฮิมแล้วครับพี่น้องอย่าให้มันแห้ง ครับได้มาเขาก็มาเอาเนื้อเอามาขูดเอาเนื้อครับ ส่วนก้างกับหัวมันนี่ก็เดี๋ยวจะเอาไปต้มครับ ครับพี่น้องเขาฟักปลาดุกแล้ววันนี้เขาก็เอาคาที่เขาเผาหอมๆครับมา กับมะเขือนะครับที่เผามาเอามาฟักใส่กันกับเนื้อปลาดุกครับ
นั่นเขา กัน ว่าลูกเหดีโอ้นั่น
โอ้ปลาดุกตัวหนึ่งฟักเขามาทุกคนได้หลายเลยครับพี่น้อง
ใส่เกลือ
เดือดแล้วครับ แล้วที่ตักน้ำห้อน น้ำห้อนนะครับเอามาใส่เนื้อ น้ำห้อนให้หม้อต้มนัวๆเฮานี่นะครับ เอามาใส่เนื้อปลาดุกที่เฮาฟักครับ
สบายบ่นี่ โอ้ตั้งแคมป์ใส่เบ็ด
เตรียมผักแล้วครับพี่น้องวันนี้ นี่ครับเนี่ยปลาดุกที่ ใส่น้ำต้มมาแล้วครับ พร้อมปรุงนะครับพี่น้องมาปรุงกันครับบัดนี้
เอาเลยเอาเลยปรุงเลย
เกลือครับผม บักนาวครับผม ผงนัวครับ
พอได้
พริกป่นครับ ข้าวคั่วครับ โคเล่จักหน่อยครับโคเล่เข้ากัน แล้วก็ผักเกลือบึ้มเลยครับผักที่เราเตรียมไว้นั่นนะครับ แล้วก็เด็ดสะระแหน่ใส่ห้อยนาครับ นะครับ โอ้ผู้ถาซิมหัวเขาถาแล้วครับ
ข้ามเขาครับ
โอ้ผู้ถาซิมมันคักคือแน่แท้เนาะบัด
หัวหน้าตักมาให้ชิมนะ
เอาซิมบังดูซิมบังดู เอาโคเล่โคเล่สะระแหน่ก่อน
ขอชิมด้วยครับพี่น้องเอ้ย
ผ่านผ่านวาสุเพิ่นอยากซิมครับ
ยั่วยวน
ลองเบิ่งครับโอ้คำปม
ครับ
เป็นไง ครับครับผมมื้อนี้สองโปเลย นี่ครับพี่น้องเมนูมื้อนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับลาบปลาดุกโบราณ อีสานบ้านเฮาครับ หาผักก่อนครับพี่น้องผักก็หาใน บ้านนี่แหละครับ โอ้มีหยอดพอดีครับตูมตูมซาอุ นะครับเก็บผักกันพี่น้องอู้หยอดกำลังงามเลยครับถือฝน นี่ครับถือฝนนะเก็บ ผักไปกินกับลาบปลาดุกแซ่บๆครับมื้อนี้พี่น้อง อ่าพริกนี่ก็ กำลังเป็นหน่วยอยู่ครับเขียวๆอยู่ เอาผักอีเลิศก่อนครับผักอีเลิศ บ้านเฮาครับใบชะพูนี่แหละครับ อันเดียวกัน เอาลูกโดดจังน้อยก่อนกำลังเขียวๆก็ดีแซ่บ กินกับโอ้ยหนวดออกมาน้ำเลยพี่น้อง น่าจะตาย ลูกโดดครับ ครับลูกโดด ล้างผักกันครับพี่น้องเป็นผักปลอดสารพิษครับที่ปลูกในบ้านครับบ่มีสาร นี่ครับ ปลูกไว้ ล้างตรงนี้ครับ ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแล้วตัวต้มนี่ครับเราก็ไปใส่น้ำเพิ่มแล้วครับแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็ผงนัวนะครับ อยากได้น้ำสดหลายก็ใส่เพิ่มนี่ครับ บีบบักนาวลง ใบมะกรูดลงแล้วก็ อ่าเป็นหอมซอยนะครับลง แต่งกิน แล้วก็ พอได้รสชาติที่เฮามักแล้วก็พร้อมรับประทานเลยครับ
นี่ครับ โอ้เป็นอะไร
มาแกะปลาสมครับพี่น้อง ปิ้งดูครับได้ที่ไป
สุกแล้วครับสุกแล้วสุกแล้วครับ
โอเคครับสุกแล้วครับ สุกแล้วพร้อมรับประทานครับ
สุกแล้วครับเห็นป่ะ
ครับผม เดี๋ยวใส่จานเลยครับพี่น้อง โอเคครับพร้อมกินแล้วครับ เราขึ้นโต๊ะกันครับพี่น้อง นะฮะเราอยากได้กินครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับวันนี้มาได้ครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับผม
ครับผมกินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ครับ การกินที่ถูกวิธีครับ
เป็นไงครับรสชาติ
ครับสุดยอด
โอเคแซ่บครับผม มาครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานสามสอหาอยากหากินให้ได้มีกำลังใจคลิปต่อไปเด้อครับสวัสดีครับ
ตำเลยครับกระเดา